ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นมีใบครอบครองไหม แต่พวกนี้ไม่อันนี้ไม่
ร้านซ่อมจักรยานยนต์ในตำบลกายะมาตีอำเภอบาเจาะนราธิวาสเป็นจุดนัดพบระหว่างสายลับที่แฝงตัวกับผู้ค้าลิงกัง ทั้งสองฝ่ายตกลงนัดซื้อขายลิงกังสัตว์ป่าคุ้มครองในราคา 3,000 บาทผ่านทางกลุ่ม Facebook ซื้อขายสัตว์ป่า ลิงกังตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ผู้ขายเหลืออยู่จากที่มีทั้งหมด 4 ตัวแต่ขายไปก่อนหน้านี้แล้ว 3 ตัว ภายในบ้านเจ้าหน้าที่ยังตรวจพบนกเขาใหญ่พันธุ์สุมาตราและนกปรอดหัวโขนอย่างละ1ตัว ทั้งหมดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง นี่คือโพสต์เสนอขายลิงกัง ผู้ครอบครองและค้าระบุข้อความขายลิงกังว่าต้องการย้ายบ้านไม่มีเวลาดูแล4ตัวเมีย1ตัวผู้3ตัวราคาเบาๆพร้อมโชว์รูปภาพลิงกังในอากัปกิริยาต่างๆเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือว่ามีลิงอยู่จริง ผู้ต้องหาให้การว่ารับซื้อลูกลิงกัง4ตัวมาจากพรานป่าแถวบ้านขายให้ลูกค้าจากจังหวัดยะลาในราคาตัวละ 3,000 บาทและมารับไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ส่วนนกเขาใหญ่พันธุ์สุมาตราเขายอมรับว่าล้วงรังมาได้ตั้งแต่เป็นลูกป้อนจากป่าละแวกบ้านมีทั้งหมด3ตัวขายไปแล้ว2ตัวราคาตัวละ 2,500 บาท
ในสัตว์ที่ได้รับความคุ้มครองสูงสุดทางกฎหมายของประเทศไทย ก็ยังมีการลักลอบพวกนกสวยๆ อย่างเช่นพญาปากกว้างท้องแดงกาน้อยหงอนยาว พวกนกทางภาคใต้อะ มันล้วนแล้วแต่เป็น สัตว์ที่ เกิดมามีหน้าที่นะครับ มันมีหน้าที่อย่างเช่นกำจัดแมลงให้ต้นไม้เติบโตต่อไปได้ มีหน้าที่กินผลไม้แล้วก็บินไปแล้วก็ขี้ผลไม้ไว้ตามที่ต่างๆ แล้วก็งอกมาเป็นต้นไม้ต้นใหม่ ป่าก็จะโตต่อไป
ครับพอถึงกม.18แล้วเข้าข้างสะพานแล้วเลี้ยวขวานะ
บ้านหลังนี้เป็นอีกจุดนัดรับสินค้าในตำบลท่ารงช้างอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานี สายลับแฝงตัวติดตามพฤติกรรมกลุ่มผู้ค้าสัตว์อยู่นานจนมั่นใจว่าผู้ค้าประกาศขายนกกาเหว่า บริเวณบ้านพบนกกาเหว่า2ตัว นกกางเขนดง5ตัวและนกเอี้ยงหงอน1ตัว ทั้งหมดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 2
เมเนี่ยนกกาเหว่านกเบนหลาดงพวกนี้ครับ ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งหมด จับตลอดเยอะขายทางเฟซบุ๊กเยอะแยะหมด
ไปซื้อมาอีกทีนะครับ
ซื้อมาอีกทีเหรอคะ
ชายคนนี้แสดงตัวเป็นเจ้าของบัญชี
ซื้อมาจากทางไหนคะ
Facebook ผู้ขายที่ติดต่อซื้อขายนกกาเหว่าราคา 1,500 บาท เขายอมรับว่านกอนุรักษ์ในความครอบครองส่วนใหญ่รับซื้อมาจากการล้วงรัง เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อน และบางส่วนสั่งซื้อผ่าน Facebook เป็นคนกลางนำมาขายทำกำไรต่อ ลักษณะซื้อมาขายไป
บางทีก็ไปรับซื้อจากคนที่หาในป่านะครับเป็นสัตว์ป่า แล้วก็เขาก็รับซื้อมา แล้วก็เขาก็ขายต่อไป
อืม
ซื้อมาขายออกซื้อมาขายออกอย่างนี้ก็เป็นนกอะนะส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็เป็นนกที่ว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แชทติดต่อซื้อขายนกกาเหว่าระหว่างสายลับกับผู้ต้องหา รวมทั้งคลิปภาพนกกาเหว่าเป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความผิดฐานมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครอง และค้าสัตว์ป่าคุ้มครอง มีข้อมูลว่าประเทศไทยมีตลาดลักลอบค้าสัตว์ป่าทางโซเชียลมีเดียเติบโตเร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เฉพาะปีงบประมาณ 2564 หน่วยป้องกันและปราบปรามผู้ลักลอบค้าสัตว์ป่าทางโซเชียลมีเดียภาคใต้ กรมอุทยาน ตรวจจับคดีสัตว์ป่า 97 คดี ผู้ต้องหา 120 คน และยึดของกลางสัตว์ป่าคุ้มครองกว่า 1,700 ตัว วาทินี นวริศวิน ThaiPBS รายงาน